สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการลอกสีนะครับ เหล็กนะครับ เหล็กเก่า แล้วก็ผมจะทาสีใหม่นะครับ วันนี้เลยจะมาลอกนะครับ โดยที่ผมจะใช้น้ำยาลอกสีตัวนี้นะครับ เป็นของเบเยอร์นะครับ วันนี้มาทดลองกันครับว่ามันจะลอกออกดีไหมครับ ทดลองใช้ครั้งแรกนะครับ เขาก็มีคำเตือนนะครับอยู่ข้างนี้นะครับ ตอนเปิดฝานะครับ มันจะมีแรงดันต้องค่อยๆเปิดนะครับ เดี๋ยวผมต้องระวังนิดนึง ก่อนจะทำอะไรเกี่ยวกับน้ำยานะครับ ควรจะใส่อุปกรณ์ป้องกันให้เรียบร้อยนะครับ อย่างผมทำตอนในครั้งแรกนะครับ ผมไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในกระป๋องนะครับ มีแรงดันนะครับ ตอนเปิดฝานะครับ ฝามันจะกระเด็นออกเลยนะครับ ทำให้น้ำยากระเด็นออกมาด้วยนะครับ โดนแขนผมนะครับ มีอาการแสบนะครับ หลังจากนั้นผมก็เทน้ำยาลอกสีนะครับ ลงในกระบะนะครับ แล้วใช้แปรงทาสีนะครับ จุ่มลงไปในน้ำยานะครับ แล้วก็ป้ายลงไปที่สีนะครับ ที่เราต้องการจะลอกนะครับ หลังจากที่ทาได้ไปสักพักหนึ่งนะครับ สีก็จะมีอาการแบบพุพองขึ้นมานะครับ น้ำยาตัวนี้แรงมากนะครับ ผมมันกระเด็นโดนผิวผมนิดหน่อยรู้สึกแสบเลยนะครับ ดูครับการกัดสี จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ พองเลยนะครับ สีจะพอง มันก็รวดเร็วนะครับ ในการลอกสีนะครับ แต่ก็เป็นน้ำยาที่อันตรายเลยนะครับ อันตรายมากครับ อันนี้แค่ทาแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่น่าจะถึงสิบนาทีนะครับ ยังขนาดนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักพักนะครับ เดี๋ยวมาลอกสีออกครับ อันนี้ก็เป็นสภาพที่ผมลอกออกครั้งแรกนะครับ มันก็ไม่ได้ออกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทาน้ำยาลอกสีอีกทีนึงนะครับ เพื่อลอกจุดที่ยังไม่ออกนะครับ แต่เหมือนว่ามันจะไม่ลอกสี ทากันสนิมนะครับ มันลอกเฉพาะสีที่จริงเท่านั้นนะครับ สีสีดำเท่านั้นครับ สีกันสนิมไม่ลอกนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทาน้ำยาลอกสีนะครับ รอบที่สองนะครับ ในตำแหน่ง ที่สีที่มันยังไม่ลอกนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ อันนี้ผมทารอบสองไปแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีบางจุดที่ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมทาทิ้งไว้สักพักนะครับ แล้วก็มาใช้ พู่กันนะครับ ปัดออกดูอีกทีนึงนะครับ ว่าจะออกไหม แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็คือสีทากันสนิมนะครับ มันไม่ได้ลอกนะครับ มันแค่เหมือนกับ ละลายนะครับ มันไม่ได้ลอกออกนะครับ มันลอกเฉพาะสีทาทับเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพหลังจากทาน้ำยาไปสองรอบนะครับแล้วปล่อยทิ้งจนน้ำยาแห้งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ออกหมดซะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กระดาษทรายลูบนะครับ เพื่อให้เสร็จสีออกนะครับ แล้วก็ไปทาสีรองพื้นใหม่นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ใช้กระดาษทรายนะครับ ลูบคราบสีที่หลุดร่อนออกนะครับ แล้วก็ตำแหน่งไหนนะครับ ที่ผมใช้กระดาษทรายขัดไม่ออกนะครับ ผมก็จะใช้ คัตเตอร์นะครับ ขูดช่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพนะครับที่ผมใช้น้ำยาลอกสี ทาลงไปสองรอบนะครับ แล้วก็สุดท้ายจบด้วยใช้กระดาษทรายลูบนะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ขูดด้วยนะครับ ก็สภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ประหยัดแรงไปได้เยอะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะใช้น้ำยาลอกสีนะครับ ในการลอกสีเก่าออกเพื่อจะทำสีใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ